สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาพบกับออมนำโชคอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์เนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ มื้อคืนถืกกันบ่ค่ะ เลขพ่อใหญ่เนาะ ก็สิตามกันต่องวดคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นตำลาวพ่อไพบูลย์เนาะค่ะ ทางบ้านฝนตกบ่ค่ะ มื้อวานนี้ก็ทรงครึ้มๆ บัดนี้มาตกช่วงสิแจ้งเนาะค่ะ มื้อนี้แหละ ฝนบ่ค่อยตกค่ะ คันฝนบ่ค่อยตกก็ร้อนบาดนี้ มื้อนี้ก็ทรงครึ้มๆ ค่ะ มื้อนี้ก็สิตามแนวทางตัวเลขให้แต่เช้าเลยค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์เนาะค่ะ งวดวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลข กะพูดคุยกันก่อนนะคะ อยู่ดีสำบายกันบ่ค่ะ แม่ๆ ข้าวเป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ หรือไปมีเวียกอื่นแล้วค่ะ <laughs> จักสิบอกจั่งใดเนาะค่ะ ลืมอันเวียกนำไร่นำนาแล้วเบิดไปค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนไปถ่ายอยู่วัดบ้านหนองแวงเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกะพูดคุยกันก่อนเนาะค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นแนวทางพ่อไพบูลย์เนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปไสค่ะ มื้อนี้ก็เลยต้องอัดอยู่เฮือนเนาะค่ะ เพราะว่าทรงฝนสิตก ฟ้าก็ครึ้มค่ะ ค่ะ บ่ได้ไปถ่ายคลิปไสค่ะ ถ่ายอยู่เฮือนบรรยากาศเก่าค่ะ ก็สิถ่ายอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ ก็สิได้ยินเสียงรถเสียงหยังแหน่เนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเย็นๆ ดีอยู่ค่ะ เพราะว่าก่อนสิแจ้งฝนตกค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวเช้ากันไปค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน บ่ได้ไปถ่ายคลิปไสค่ะ ก็สิเห็นรถขี่กายอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ก็สิเอาแนวทางตัวเลขมาให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ งวดวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 44 49 74 79 เน้น 74 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง สามตัวบน 074 079 174 179 เนาะค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ งวดวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 44 49 74 79 เน้น 74 นะคะ สามตัวบน 074 079 174 179 นี่ค่ะ เห็นกันชัดบ่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ หรือผู้ใดสิเขียนไว้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ตามให้ค่ะ งวดนี้ สองตัวบนล่าง 44 49 74 79 เนาะค่ะ เน้น 74 เนาะค่ะ สามตัวบน 074 079 174 179 เนาะค่ะ ก็สิเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ตามต่อค่ะ ตำลาวเนาะค่ะ ก็สิมาบรรยากาศหม่องนี้ต่อนะคะ เลขเมื่อกี้เห็นกันชัดบ่ค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้ไปไสค่ะ มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่บ้าน จักหน่อยฝนก็สิทรงสิตกบ่ค่ะ เบิ่งทรงฟ้าเป็นครึ้มๆ เนาะค่ะ อันนี้ต้นบักแข้งเนาะค่ะ เกิดแหน่แล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีรถขี่ผ่านเนาะค่ะ ถ่ายอยู่หน้าบ้าน นี่ค่ะ เดี๋ยวสิเอาตัวเลขให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ งวดวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 44 49 74 79 เน้น 74 ค่ะ สามตัวบน 074 079 174 179 นี่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาหม่องเก่าอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ๆ FC พ่อๆ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อไพบูลย์นะคะ ที่ให้แนวทางตัวเลขตำลาวงวดวันที่ 15 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ